อันนี้จะเป็นเทปที่ไม่ได้คุณภาพที่ว่าเป็นเลียนแบบเอามา เนี่ยค่ะดูความเงา เทปก็ไม่เหมือนกัน ผมนะคะเดี๋ยวเราจะลองหนีบให้ดู ลองหนีบแบบแค่ผ่านๆนะคะ ผมก็ หลุดค่ะเนี่ยจะขาดแล้วก็ละลายติดตัวหนีบ เดี๋ยวลองอีกทีนะคะ ตอนรีดก็จะมีความหนืดนิดนึงค่ะเพราะเกิดจากความที่มันละลาย เนี่ยค่ะขาดออกมาเยอะมากเลยดูเส้นผม ที่ติดตัวหนีบมา เนี่ยค่ะ หนีบ โอเคค่ะ